อย่าปล่อยให้คนคนหนึ่งคิดถึงเธอ รอคอยจนเพ้อจนเหนื่อยจะขาดใจ อยู่กับคำว่าเหงา ฉันกลัวเงาแห่งความหวั่นไหว ได้ยินแต่เสียงหัวใจ มันตะโกนใส่ร้ายว่าเธอไม่รักกัน สวัสดีค่ะหนึ่ง The Sky สี่ค่ะ วันนี้นะคะหนึ่งก็จะมาขอเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักการร้องเพลงนะคะ และมีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้อง ให้เข้ามาประกวด The Sky ปี ห้า ค่ะ รับรองค่ะว่ารายการ The Sky นี้จะทำให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ได้พัฒนาตัวเองอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคนที่มีฝันนะคะ ก็ให้สมัครกันมาเยอะๆนะคะ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ